เหรียญมหายันต์วัดห้วยยอดจังหวัดตรังปี 2495 เครื่องรางเก่า ในตำนานเหรียญมหายันต์พระเจ้าห้าองค์วัดห้วยยอดตรังปี 2495 มีตำนานจากผู้เฒ่าในยุคนั้นเล่าให้ฟังมีคนในตระกูลดังของจังหวัดตรังไปทำมาหากินที่แปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราจนรวย ได้นิมนต์พ่อท่านวันวัดท่าจีนไปงานขึ้นบ้านใหม่ และร่วมพิธีปลุกเสกพระหลวงพ่อโสธที่วัดโสธรราวปี 2470 คนในตระกูลดังจังหวัดตรังได้ขออนุญาตพ่อท่านวันสร้างเหรียญขึ้น พ่อท่านวันว่าให้ทำเป็นเหรียญยันต์เลยสร้างขึ้น 3999 เหรียญแล้วฝากพ่อท่านวันนำเข้าร่วมพิธีปลุกเสกพร้อมพระวัดโสธรด้วยแล้ว ชายผู้นั้นก็ถวายเหรียญยันต์กับพ่อท่านวันมา 3,000 เหรียญพ่อท่านวันก็ได้นำมาเก็บไว้ที่วัดท่าจีน จังหวัดตรังเรื่อยมาจนปี 2494 ทางวัดห้วยยอดและพ่อท่านแดงได้มีการสร้างโบสถ์และจัดการสร้างหล่อพระประธานประจำวัดขึ้น และได้ออกเรียรัยโลหะมวลสารต่างๆ พ่อท่านวันก็ได้มอบโลหะต่างๆ และเหรียญยันต์จำนวน 2,500 เหรียญไปด้วยเพื่อหล่อพระครั้นถึงวันหล่อพระทางวัดห้วยยอด ก็ได้นำเหรียญยันต์นี้ออกให้คนทำบุญ และนำไปใส่ลงในเบ้าหลอม โดยในพิธีได้นิมนต์พ่อท่านวันมนัสโสพ่อท่านเอียดวัดหนองช้างแล่น พ่อท่านเปลี่ยววัดควนเมา และพ่อท่านแดงวัดห้วยยอดร่วมเสียชนวนทำพิธีหล่อพระปรากฏว่าเหรียญไม่ละลายและเบ้าหลอมก็ระเบิดแตกออกหลายครั้งชาวบ้านในงานแตกตื่น และนำมาบูชาจนหมดเรื่องนี้คนในตระกูลดังนั้น รู้ดีทุกคน และคนที่เป็นคนรับและนับเหรียญจำนวน ซึ่งเป็นเด็กวัดห้วยยอดในสมัยนั้น ได้เล่าถึงที่มาที่ไปได้ชัดเจนเป็นเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในสมัยนั้น ไม่มีหลักฐานมีเป็นเรื่องเล่าของคนรุ่นก่อน ผมนำมาเล่าเพื่อไม่ให้ตำนานนี้ขาดหายไปขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณรับฟัง